สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เสียงเปลี่ยนเมืองนะคะ เสียงของแม่น้ำไม่เคยหยุดไหลค่ะ แต่ว่าวันนี้เสียงของผู้คนริมฝั่งกลับเริ่มแผ่วลงนะคะ ท่ามกลางชีวิตของคนที่ผูกติดกับมลพิษปนเปื้อนในสายน้ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เสียงเปลี่ยนเมืองวันนี้ก็เลยอยากชวนคุณผู้ชมติดตามสถานการณ์ชีวิตผู้คนริมฝั่งแม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำลวก และแม่น้ำโขงค่ะสายน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนและเกษตรกรนับหมื่นครัวเรือนในจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ วันนี้ยังคงเผชิญวิกฤตสารพิษปนเปื้อน โดยมีแนวทางพยายามจะไปแก้ไขจากหน่วยงานภาครัฐ แต่ดูเหมือนจะยังไม่ชัดเจน และยังไม่มีมาตรการจัดการจากต้นทางค่ะ ถึงวันนี้เกือบ แปด เดือนแล้วนะคะ ที่มีรายงานการตรวจพบสารโลหะหนักในแม่น้ำกกจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านในหลายอำเภอใช้แม่น้ำกกเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและการดำรงชีวิตค่ะ แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากหน่วยงานรัฐว่าจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร แล้วใครจะต้องรับผิดชอบ ปิดเมืองที่ต้นทางจะเป็นไปได้ไหม การเจรจาเป็นอย่างไร เรื่องเหล่านี้ไม่มีอะไรชัดเจนเลยค่ะ แต่ที่ชัดเจนแล้วคือผลกระทบต่อผู้คนริมฝั่งนะคะ ผลกระทบขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ลานเนอร์สื่อท้องถิ่นประเมินความเสียหาย หากว่าแม่น้ำกกไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยจะเสียหายมูลค่าสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะ เอาเฉพาะภาคการท่องเที่ยวก็น่าจะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านค่ะ ภาคเกษตร ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้าน ภาคประมงประเมินความเสียหายไว้ถึง สิบห้า ล้าน แม้ว่าตัวเลขเหล่านี้จะเป็นเพียงการประเมินเบื้องต้น แต่ก็เพียงพอจะตั้งคำถามกับรัฐบาลว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะ เป็นวิกฤตสิ่งแวดล้อมข้ามพรมแดนที่มีความถี่สูงขึ้นแนวโน้มมันขยายวงกว้างขึ้น รัฐบาลพร้อมแค่ไหนในการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสจริงใจ และมีมาตรการในการรับมือเรื่องนี้จริงจังแค่ไหนค่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้รัฐจัดการและเยียวยาเป็นสิ่งที่ประชาชนกำลังตั้งคำถามว่าจะทำเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าปัจจุบันชุมชนก็ไม่ได้นั่งรออย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านลุกขึ้นมาทำสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอค่ะ วิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองนะคะ เครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำกกลวกโขงจับมือกันพัฒนาระบบประเมินผลกระทบทางสุขภาพโดยชุมชน ใช้ชื่อว่า ซี เอช ไอ เอ Platform ทำงานร่วมกับไทย พี บี เอส ค่ะ ชวนชาวบ้านลุกขึ้นมาทำหน้าที่เก็บข้อมูล ตรวจสารโลหะหนักสารหนูในแหล่งน้ำ พร้อมกับบันทึกลงระบบออนไลน์ โดยข้อมูลที่ชุมชนเก็บได้จะถูกนำมาสร้างเป็นแผนที่ความเสี่ยงของลุ่มน้ำเพื่อใช้เป็นเครื่องมือผลักดันเชิงนโยบาย และเรียกร้องการฟื้นฟูอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ผมชวนขึ้นฝั่งกันที่จุดนี้ครับสะพานแม่ฟ้าหลวง หรือจุดตรวจน้ำจุดที่แปดของลำน้ำกก ซึ่งเคยวัดค่าสารหนูปนเปื้อนได้ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งก็เกือบเกือบสามเท่าของค่ามาตรฐาน ที่นี่ตั้งอยู่ใกล้ๆตัวเมืองเชียงรายแล้วครับ และตัวเมืองเชียงรายเองก็มีการนำน้ำกกไปทำเป็นน้ำประปาผลตรวจบอกว่าน้ำประปาในตัวเมืองนั้นได้มาตรฐานและปลอดภัยแต่น่าสนใจนะครับว่าแล้วพื้นที่รอบๆที่ดูดน้ำกกมาใช้ทำน้ำประปาชุมชนนั้นจะปลอดภัยแค่ไหน
ถ้าเขาจะมองไปนะครับจากนี้ไปหาแม่กกก็น่าจะ บ่เกินร้อยห้าสิบเมตรนะครับจากนี้ไปถึงแม่น้ำกกซึ่งดูแล้ว น้ำมันก็น่าจะโยงหากันเนาะเพราะว่า สายน้ำอะครับมันอยู่ใกล้แค่นี้จะได้จะได้มันก็ต้อง มีน้ำกกเข้ามาอยู่แล้วตรงนี้จะเป็นกองครับ กองน้ำ กองเสร็จแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ในถังน้ำใสครับเต้าที่หู้ก็คือถ้าเป็นสารเคมีแต่ๆเนี่ย ระบบกองอย่างเงี้ยมันกองมาได้อยู่แล้วครับมันกองได้เฉพาะพวก สนิมเล็กอย่างโมเนี้ยครับนี่โมนี่นี่ได้แต่ถ้าเป็นสารเคมีเต้าที่หู้มันกองมาได้ครับสารเคมีความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวบ้านเนาะแล้วก็ ต้องใจบางบางครัวเรือนก็ต้องใจ บ่ใจใจกระอาบอย่างเดียวก็อาจจะใจใส่แกงใส่อย่างตัวครับใจทำกับข้าวอ่ะเนาะ
นอกจากตรวจน้ำแล้วก็ยังมีการสอนให้ชาวบ้านตรวจเองให้เป็นด้วยนะครับ เรียกว่าถ้าสงสัยเมื่อไหร่ก็สามารถตรวจเองได้เลย โดยจะมีการสนับสนุนชุดตรวจไว้ให้ประจำที่หมู่บ้าน
ใส่สาร S กับสาร Z อืม สมสมกันไปครับสาร S ตัว B สีแดง เดี๋ยวผลจะออกที่แถบสี
ฉะนั้นเราอ่ะคาดหวังว่าเราจะสอนชาวบ้านในการที่จะเก็บตัวอย่างน้ำเองเป็น โดยที่ไม่ต้องนั่งรอบอกว่าฝ่ายราชการหรือใครจะมาจะมาเก็บ ให้ไปตรวจอะไรเงี้ยแล้วแบบนั้นมันอยู่ในสถานการณ์ที่ตั้งรับเกินไป เราก็เลยนำมาสู่การออกแบบระบบเฝ้าระวังแบบใหม่ที่เราเรียกว่า เป็นการเฝ้าระวังผลกระทบทางสุขภาพโดยชุมชนเอง เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้เขา รู้ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ตัว น้ำที่เขาใช้นะคะมันมีการปนเปื้อนมลพิษอยู่ในระดับไหนบ้าง แล้วเขาจะจัดการตัวเองยังไงอะไรเงี้ยให้ให้ปลอดภัย มันไม่มีใครลงมานั่งคุยหรือสร้างกระบวนการเรียนรู้กับชุมชนเลยว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยคืออะไร เสี่ยงก็ต้องบอกว่าเสี่ยง เปื้อนก็บอกว่าเปื้อน อันตรายก็ต้องบอกอันตราย แต่มันมีวิธีการจัดการยังไงได้บ้าง เขาจะเข้าถึงบริการต่างๆได้ยังไง แล้วก็เขาจะอยู่สถานการณ์นี้แบบ อย่างปลอดภัยได้ยังไง
นี่ไม่ใช่ปัญหามลพิษธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีซึ่งสิทธิ์นี้ได้รับการรับรองในระดับสากลและในรัฐธรรมนูญของไทยค่ะ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คลินิกกฎหมายสิ่งแวดล้อมจัดเสวนา แม่กก Life Matter สิทธิ์บนสายน้ำกกนะคะเครือข่ายเบอร์มาคอนเซิร์นปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านซีไซส์ถึงเวทีการพูดคุยเรื่องปัญหาสารโลหะหนักปนเปื้อนในแม่น้ำกกมีการแลกเปลี่ยนกันหลายประเด็นค่ะพร้อมกับมีข้อเสนอถึงการใช้กฎหมายระหว่างประเทศสิทธิมนุษยชนเรื่องธุรกิจให้เป็นเครื่องมือในการผลักดันความรับผิดชอบจากทุกส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ
โครงการแบบนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่ จะต้องเอามาปรึกษาหารือกับพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่จะมีการก่อสร้างเนี่ยอย่างรอบคอบมีการชี้แจงข้อมูลอย่างรอบด้าน เพราะว่า แม้แต่ในมติของตัวคณะกรรมการที่ในอดีตคือ รองนายกรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองเป็นประธานนะครับก็ระบุไว้ชัดเจนว่ากรมทรัพยากรน้ำเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยมาจัดเวทีประชุมปรึกษาหารือกับชาวบ้านก่อนด้วยเหมือนกันนี่นะครับอยากให้ทาง ท่านรัฐมนตรีเนี่ยรู้สึกว่าเข้ามาเพียงสี่เดือน และจะต้องรีบมีผลงานนี่นะครับผมว่าผลงานที่ดีที่สุดคือผลงานที่จะต้องเอาแนวทางการแก้ไขปัญหาในทุกๆมิติเนี่ย ได้มีการจัดประชุม เวทีประชาคมกับ ชาวบ้านแล้วก็มีความเห็นชอบร่วมกันว่าอะไรที่จะแก้ปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่
ล่าสุด เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ไปที่บ้านท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ไปติดตามสถานการณ์นะคะภาคพลเมืองก็ปักหมุดรายงานเรื่องนี้เข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชันซีไซต์โจทย์หลักๆที่ภาคพลเมืองพยายามที่จะเคลื่อนไหวคือเรื่องของการปิดเหมืองที่รัฐฉานแล้วก็ตรวจสอบดินและผลของผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่นะคะป้องกันสารโลหะหนักเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารรัฐบาลชงข้อเสนอสร้างฝายดักตะกอนค่ะกรองมลพิษก่อนลงแม่น้ำสายหลักแต่หลายฝ่ายเตือนว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุมันทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมวันนี้พูดคุยในรายการค่ะกับอาจารย์ดรสงกรานต์ป้องบุญจันทร์นะคะอาจารย์อยู่ที่คลินิกกฎหมายสิ่งแวดล้อมคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาฝายดักตะกอนมันทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมคะอาจารย์ข้อเสนอจากภาคประชาชนอะไรที่จะดีที่สุด
เรื่องฝายดักตะกอนหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าเบื้องต้นคือ ประชาชนต้องมีส่วนร่วมครับแล้วก็การที่จะทำอะไรเพื่อแก้ไขปัญหาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรื่องมันซับซ้อนมันต้องมีการศึกษาก่อนครับ
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ย เรากังวลว่ามาตรการที่จะมาแก้ไขปัญหาจะเป็นการซ้ำเติมและสร้างปัญหาใหม่ให้กับชุมชนซึ่งเดือดร้อนจากปัญหานี้อยู่แล้วครับผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์ขาสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีในทางกฎหมายจริงๆสิทธิ์นี้มีบังคับใช้ไหมคะ
ครับจริงๆสิทธินี้เนี่ยในทางระหว่างประเทศเนี่ยก็เพิ่งมีการรับรองในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยนะครับในรัฐธรรมนูญก็มีการเขียนไว้นะครับอาจจะไม่ตรงทีเดียวนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ว่าในพรบสุขภาพแห่งชาติของเรารับรองสิทธินี้ไว้อย่างชัดเจนว่าประชาชนมีสิทธิที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืมอืม
พอมีการรับรองสิทธิ์ใช่ไหมครับ ผลตามมาก็คือว่ารัฐมีหน้าที่ต้องดำเนินการให้สิทธิในการมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีของประชาชนเนี่ยได้รับการคุ้มครองถ้าเกิดการละเมิดขึ้นมา
อืม
รัฐต้องมีมาตรการเข้ามาแก้ไขบรรเทาแล้วก็แก้ไขต้นเหตุของปัญหาไม่ให้มีการละเมิดต่อไปครับ
ค่ะค่ะกระบวนการมีส่วนร่วมที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่เป็นส่วนหนึ่งแต่รัฐเองต้องมีมาตรการแก้ไขปัญหาด้วยทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศ รัฐบาลมีเครื่องมือไหมอาจารย์ถ้าเอาจริงๆมองในมิติทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยค่ะ
จริงๆ การแก้ไขปัญหาการปนเปื้อนเนี่ยมีหลายระดับใช่ไหมครับผมมองว่าถ้าเกิด ระยะสั้นเนี่ยเรื่องการบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐสามารถทำได้เลยมันเป็นเรื่องภายในประเทศของเราใช่ไหมครับจัดหาแหล่งน้ำให้ชาวบ้านเฝ้าระวังสุขภาพเนี่ยรัฐไทยสามารถทำได้
อืม อืม
ทีนี้ปัญหาระยะกลางก็คือการแก้ไขต้นเหตุการยุติการทำเหมืองที่ประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับซึ่งเรา
ค่ะ
จะต้องสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน เราอาจจะไม่สามารถที่จะสั่งให้มีการหยุดเหมืองโดยตรงแต่ว่ากลไกทางกฎหมายของเราเนี่ยมันมีองค์กรที่เรา
อืม
ตั้งขึ้นมาตามกฎหมายคือกรมควบคุมมลพิษเนี่ยครับเป็นองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการประสานงานร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งเกิดจากผลกระทบข้ามพรมแดนผมคิดว่าอันนี้เป็นกลไกที่เราควรที่จะต้องผลักดันให้มีการดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เราพอเราวิเคราะห์ว่ามันเป็นปัญหาข้ามพรมแดนเราก็มองว่ามันยากและอาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าจริงๆกลไกทางกฎหมายที่มีอยู่เราใช้เต็มที่หรือยัง
อืมอืม ค่ะ
นะครับแล้วค่อยมาประเมินกันอีกทีว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วมันไม่ work เนี่ยกลไกทางการทูตก็จะต้องตามมาครับ
อืมอืมค่ะอ่ะคาดหวังความคืบหน้าวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เป็นความหวังมากๆค่ะสำหรับการจัดการเรื่องนี้เพราะวันนี้คนเดือดร้อนยังมีอยู่จริงนะคะแต่ความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างประเทศและการใช้มาตรการต่างๆที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ ยังเกิดขึ้นแบบ ไม่สามารถแก้โจทย์เรื่องนี้ได้ค่ะนี่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จำเป็นต้องเร่งแก้คุณผู้ชมที่สนใจสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะคะเพื่อที่จะเข้าไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเวลานี้หลายครอบครัวริมน้ำกกที่เคยพึ่งพาสายน้ำต้องเลิกอาชีพเดิมค่ะอย่างเช่นคนทำแพท่องเที่ยววันนี้ต้องปรับตัวมาเป็นแรงงานเก็บข้าวโพดลาไปเลยพร้อมภาพและเสียงจากคนที่เดือดร้อนจากวิกฤตปนเปื้อนที่เกิดขึ้น ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกทีก็เปิดอยู่ได้นะมันก็จะมีลูกค้าเข้ามา เข้ามาตลอดนะครับ แต่ช่วงนี้มันล้างเพราะว่าอย่างว่าครับคือ บอกว่าน้ำมีสารหนู คือ จุกไปทุกคนนะครับที่เป็น ผู้ประกอบการ ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับที่ที่ลงทุนไปนะครับผมน้ำกกผมก็บอกตรงๆเลยว่าเป็นสายชีวิตของผมนะครับ คือตื่นขึ้นมาก็เจอไม่ว่าจะเป็น อาชีพ หรือความเป็นอยู่ หลักข้าวโพดผมต้องออกตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับเขาจะไปกันประมาณตีห้าครับ ดิ้นดิ้นรนเยอะขึ้นแต่รายได้ลดลงตอนนี้ยังดีที่มีคืออนาคตอะครับ อนาคตคือถ้ามันไม่มีแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่า จะไปหาทางไหนเหมือนกันนะ เยียวยาแค่สี่ห้าร้อยหรือพันพันหนึ่งหมื่นสองหมื่นคือจะเยียวยาแค่นั้น ไม่แป๊บเดียวมันก็หมดอีกแล้วคือปีหน้าผมก็ไม่มีอาชีพทำอยู่ดีนะครับคือถ้าถ้าเราแก้ มันปีหน้าหรือปีสองปีเนี่ยผมก็มีรายได้ละผมต้องเปิดซุ้มผมต้องหาปลาได้คือมันยั่งยืนจนถึงลูกถึงหลานได้ครับ